เฮ้ย มีสะกิดคืออะไรหรือเปล่า
อยากด้วย
เอานอนแล้วนอนแล้ว
อ๋อเดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะขอพูดเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ช่วงเนี้ยเจนอะป่วยมา 3 วันแล้ว เจนกับพี่นาเนี่ยก็แยกกันนอน พี่นาเนี่ยเขาจะนอนโซฟา ส่วนเจนอะจะนอนบนเตียง ซึ่งเราจะแยกกันนอนเพราะเจนป่วย แต่ว่าระหว่างเราอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ย เจนอะก็จะใส่แมสนอน เพราะว่ากลัวพี่นาติดไข้ด้วย แต่ว่าเจนไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคน แค่เป็นไข้เฉยๆ เพราะว่าเจนตรวจแล้วไม่ได้เป็นนะคะ ก็วันนี้แหละเราก็จะเอาตรงที่เราป่วยนะมาขยี้อีก คือเจนอะระหว่างเจนป่วยอะจะแกล้งขอแบบพี่นาแบบพี่หนูป่วยอะเรามีอะไรกันได้ไหมอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจนจะแกล้งขอพี่นาดู เดี๋ยวให้ทุกคนอะจับตารอดูพี่นาเลย ว่าพี่นาเนี่ยจะอห่อหมกกับเจนหรือเปล่า จะสำเร็จหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนอะไปติดตามรอดูกันเลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนเนี้ยเดี๋ยวเจนอะจะนอนรอพี่นาก่อน พี่นาน่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ วันนี้เนี่ยได้มีซ้ำทะลุแมสแน่ รอดูทุกคนไปค่ะ
5 minutes later.
ล้างมือยังอะ
ล้างหมดแล้วเธอ
ล้างจานยัง
ทำให้เสร็จหมดแล้วค่ะผู้ป่วย
หนูไปนอนตรงนั้นได้ไหมอะ
จะมานอนตรงนี้ได้ไงตัวเองไม่สบาย
ก็อยากไปนอนด้วยอะ
ไม่รู้จักขอบเขตขอบเขตอะขอบเขต
แบ่งครึ่งไม่ได้หรอ
นอนตรงนั้นก็ดีเตียงเบ้อเร่อเต๋อ
ทำไมอะ
ตัวเองเป็นหวัด
ก็อยากมานั่งด้วย
หรือว่าเป็นโควิด
ไม่ได้เป็นเธอไป
โอ้ย แต่งชุดพร้อมนอนมากงานการไม่ทำแล้ว
ก็ไม่สบายอะพี่จะให้หนูทำอะไรอะ
ลืมไปว่าเป็น ผู้ป่วยพิเศษ
นอนแล้วก็กินมีคนดูแล
ออก ดูแล
นอนก่อนได้ไหม
ไม่ได้
จะไม่ได้ได้ยังไงหนูไม่ได้กอดพี่มา3 วันแล้วเนี่ย
อดทนให้หายก่อนเดี๋ยวก็หายแล้วน่ะ
แค่นอนกอดนิดเดียวเอง
ไม่ได้ตัวเองไม่สบายเดี๋ยวติดกัน
แค่คืนเดียวมันไม่กี่ชั่วโมงเอง
จะทำอะไรจะกอดเหรอ
กอดเฉยๆนอนกอดไม่ได้หรอ
ถ้ากอดอย่างเดียวไม่ได้
ทำไม
พูดเล่นพูดหยอก
นอนดี
นอนอะไรล่ะ
ก็จะกอดกอดไม่ได้ทำเป็นเล่นตัวแหม
ธรรมดา
ไม่ค่อยจะแผ่ว
เฮ้ย มีสะกิดคืออะไรหรือเปล่า
อยากด้วย
เป็นโรคอะไรก่อนอันนี้ป่วยไข้หวัดหรือเป็นฮิสทีเรีย
เป็นสองอย่าง
<laughs> แม่ไม่ได้ตัวเองไม่สบาย
ก็มันหลายวันแล้วว่า
เดี๋ยวมันจะ ติดกันบ้าบอ
5 นาที
ไม่ได้
นะ
มันป้องกันไม่ได้เนี่ยมันเป็นไข้แล้วมันติดกันง่าย
ก็มันหลายวันแล้วว่า นะ
ไม่
นะ
โอ๊ยไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะติดกันเห็นไหมเนี่ย
ถ้า5 นาทีไม่เสร็จพักยก เลิกเดี๋ยวหนูไปนอนเตียงพี่ก็นอนนี่ไปไปเอาแมสมาปะ
เอามาทำอะไร
ก็ใส่แมสคนละอัน
เดี๋ยวพี่ใส่แมสแล้วพี่จะทำไงก่อน
ก็ทำได้สิ พี่ก็มีอย่างอื่นทำไปเอาของเล่นมาด้วย
เฮ้ย
เออแบบเดียวนะ เร็วๆ
เฮ้ย ชอบทำให้ใจอ่อน
โอ้แค่เนี้ย ไม่ได้โดดแล้วเนี่ย
เอานอนลงนอนลงนอนลง เฮ้ย
เร็ว
อ่ะ
เร็วเร็วสิ
เนี่ย
เอาผมดิ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวปิดหน้าต่างก่อน
ปิดแล้ว
ยังหนูยังไม่ได้ลงก่อน
เฮ้ย แล้วก็ไม่เตรียมพร้อมล่ะ
เออ
โอ้ยที่นอนมันก็ติดเนี่ยไม่ได้ติดอันนี้หน้าต่างเนี่ย อ้าว
อะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำไม
บ้าอะไรอีกเนี่ย
เอาก็ได้อยู่
ไม่ได้แล้วไม่อะไรได้ที่หน่อยไป้
ได
โอ้
ได้
ย
ได้
เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะเร็วๆเอาเดี๋ยวหนูนอนรอ
ไม่ได้ดูกล้องนั้นน่ะตั้งไว้ทำไมก่อน
ก็หนูจะนอนรอแล้วเนี่ย
แล้วกล้องมีทำไม
ก็หนูก็ถ่ายไปเฉย
ถ่ายเป็นบ้าหรือแผนการ ยั่วเก่งอายเขาไม่ถึงไหนเราไม่ต้องนั่นเลยนะหลายทีแล้วนะแบบเนี้ย
แล้วพี่ไปเอาแมสทำไมอ่ะ
ก็กลัวติดโรคกันแหละ
ติดโรคอะไรก่อน
กลัวเป็นไข้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปใครเป็นฮิต
เอ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องมาทำอะไรตัวเองผิด
สรุปใครไม่
เชิญดูหนังเอาเองเลยไป
ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ต้องเอาลงรถไปเลยนะหลายทีแล้วเนี่ย
ไม่ เอ้าก็หนูก็อยากจะรู้ว่าถ้าหนูป่วยพี่จะเอาไหม
เอาไหมล่ะสรุป
แล้วพี่เอาปะล่ะ
เดี๋ยวไปเอาแมสมาเนี่ยเอาไหมล่ะไหมล่ะไป เฮ้ย เราไม่ต้องลงเลยนะอายเขา เดี๋ยวจะหาว่าพี่บ้ากาม
สุดยอดว่ะคารวะอ่ะคารวะเลยอ่ะ โอเคทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมบอกแล้วว่าไม่ใช่เจนแน่นอนวันนี้ไม่ใช่เจนคนเดียวที่เจอหื่นน่ะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเพราะที่ที่แล้วพี่นาเคยทำเจนไว้วันนี้แหละเอาความป่วยมาขยี้เลยสรุปป่วยก็ไม่เว้นน่ะสรุปคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ WICHU Channel ด้วยละกันนะคะให้ทุกคนเห็นความหื่นของพี่นาไปเลยไปละค่ะ